อันเนี้ยวงกลมชื่ออะไร
Pop it
ลุง
Pop it
ถ้ากดไม่รู้เลยว่า popit
ใช่ไม่ถ้าเกิดแปลเป็นภาษาอะไรก็กดสิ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 
Pop it
กดสิกดสิกดสิ
ไอ
แล้วทำไมเล่นทีไรทะเลาะกันทุกทีเลยอะคะ
ไม่
สีเหลืองกัน
สีเหลือง
สีเหลือง yellow
ให้เด็กจับ
Yellow
มะม่วง mango มีดอีโต้
รีบกด subscribe นะคะพวกเราจะได้ถึง3 ล้านเร็วๆค่ะ
สวัสด
เด็กี ครับ
ค่ะ วันนี้พวกเราจะมารีวิว fidget toy ที่พวกเรามีทั้งหมด ออก้าพูดบ้างดิ
แล้วก็มีเพื่อนๆที่อยากเห็น pop it ของพวกเราทั้งหมดเลยครับ
เขาบอกทางไหนมาลูก
คอมเมน
คอมเมนต์
ต์
นี่คือทั้งหมดที่พวกเราซื้อมาแล้วก็
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
อันนี้พวกที่เป็นแบบ
ปุ่ม
กดๆอย่างนี้เขาเรียกว่า Pop it แล้วก็อันนี้คือ Pop Tube อันนั้นเรียกว่า Snapper แล้วก็อันนี้เป็น
อันนี้เรียกว่าอะไร
ไม่รู้ข้ามไปก่อน อันนี้ก็คือ
ได้
Wacky Track มันก็จะแค่ยืดไปยืดมาบีบไปบีบมามีหลายสี
อันนี้ ไอเรียกว่าแทงโก้ครับ
แล้วพวกเนี้ยหนูเห็นมาจากไหนลูก
TikTok
แล้วคือมีขายทั่วไปเลยใช่ไหมคะมันช่วยในเรื่องอะไรเนี่ย
ใช่
แค่ช่วยไม่ดู iPad
มันก็ช่วยให้คลายเครียดด้วยค่ะ
ด้วยอะไรคะ
เสียง
อย่างนี้เนี่ยนะ เนี่ยนะ
แม่เคยฟังอันนี้ อันนี้มันดังมาก
นี่เด็กๆแม่รู้แล้วว่าถ้าพวกเราดื้อแม่จะมีวิธีคลายเครียดยังไง
แม่ทำแรงเกินพังนะแม่ดูอันใหญ่นะมันมีเสียงดังด้วย
แล้วอย่างนี้เล่นยังไง
ถ้าเป็นอะไรกับขาพี่นี่
ก็ดังนะ ก็แค่นั้นแหละ
ใช่ไหมลูก
แล้วก็เล่นเป็นเกมได้
ไหนถ้าเป็นเกมเล่นยังไงแม่เห็นพี่ออเอาอะไรมาโยนใส่ใน
โอเคออก้า
TikTok อ่ะ
สวัสดีครับพี่ผมขอ15 15นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไม่ได้นะครับ
อันนั้นเป็นที่แม่ไม่ให้เล่นอะลูกแก้ว
อ๋อลูกแก้วไม่ให้เล่นที่บ้านค่ะเพราะน้องเล็กอยู่อันตราย
นี่
อันนี้คือ Marble and Mash
โอ้โหมีชื่อด้วยชื่อว่าอะไรนะคะ
Marble and Mash
Marble and Math อันเนี้ยวงกลมชื่ออะไร
Pop it
และสี่เหลี่ยม
Pop it
และลุง
Pop it
อ๋อถ้ากดไม่รู้เลยว่า popit
ใช่ไม่ถ้าเกิดแปลเป็นภาษาอะไรก็กดสิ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 
Pop it
กดสิกดสิกดสิ กดสิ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 อย่างเงี้ยเหรอนี่เชื่อไหมว่ารุ่นแม่ไม่มีเล่นนะรุ่นแม่ยังเป่ากบอยู่เลยอ่ะแล้วถ้าอย่างนี้เล่นยังไงอ่ะ
เลือกเลขมา
กดสิกดสิกดสิ
ไม่
อ๋อ
เลือกเลข
15 1 2 3อ่ะแล้ว
แล้วแม่ก็คว่ำ
ไม่อยากให้ใครสิบ้าน
แล้วก็นับหนึ่ง
2
เลย
กดสิกดสิกดสิไม่ใช่เหรอ
7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 15ก็เลยมาแล้วไม่ได้
คือโยนให้ใกล้เคียงใช่ไหมคะ
สมมุติว่ามันมาลงตรงนี้แล้วแม่เลือกเลข2แม่ก็1 2แล้วพอแม่ได้เขาทำใน TikTok ก็จะได้แบบไป follow เขาได้ไลค์เพิ่มอะไร
เวลาแม่เครียดอ่ะแม่มีวิธีจัดการความเครียดของแม่แล้ว
พวกแกเอาออกยังไงอ่ะ
กินเบียร์
ลุง ใช่ แล้วมันแพงไหมคะอันหนึ่งมันแพงไหมคะลูก
อะไร5 ล้าน
เอาดีๆ
โอเคประมาณ95 100
ซื้อเองกันยังไงลูก
ซื้อเองก็เก็บเงิน
ก็เก็บเงิน
อันนี้คือ fidget pad
ฮะนี่ มันบังคับเกมได้นี่
fidget pad ไม่ได้ อันนี้ก็เล่นให้หมุนๆ แล้วก็อันนี้ก็กด อันนี้ก็กดคล้ายๆสวิตช์แล้วก็อันนี้ก็หมุน
แสดงว่าไอ้กดสิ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 อย่างเงี้ยใช่ไหมมันไม่ใช่แค่ฟังเสียงที่กล้าบอกนะมันช่วยในเรื่องของการคำนวณสมมติว่าแม่บอก15ใช่ไหมพี่ออก็จะคำนวณแล้ว15คืออันไหนใช่ป่ะ
เดี๋ยวเขาฉลาด ไม่ใช่
อ้าว
ก็คือเราแค่เดาๆ
นั่นแหละเดาเท่ากับคำนวณลูกมันก็จะช่วยทำให้เราเหมือนกันเรียนรู้ไปในตัวโดยที่สอดแทรกเข้าไปอ่ะไม่ได้ตั้งใจที่จะสอน
คือคำนวณ
เฮ้ย 13 14
คำนวณแต่เด็กก็ไม่รู้ตัวเด็กคิดว่าเพลินๆอะไรเงี้ย
15 16 17 18 19
บางทีเราก็อาจจะคำนวณเก่งมากขึ้นถ้าเล่นนี่บ่อยๆ พี่ออนนี่มายุเล่นได้ยังไงคะ
เล่นได้ตั้งแต่เพิ่งเกิดเลย
ตั้งแต่เกิด
อ่าฮะ
ให้เด็กเรียนรู้เรื่องสี
สีเหลืองไหนสีเหลืองอ่ะ
สีเหลือง
สีเหลือง yellow
ให้เด็กจับ
Yellow
มะม่วง mango มีดอีโต้
อันนี้ช่วยอะไรอะก้า
อันนี้มันมีเขียนแบบสมมติเราก็ต้องพูดไปด้วยแล้วก็กดไปด้วย
แม่เห็นไหมไอ้ปุ่มๆเล็กๆอ่ะแม่ลองจับดิ
อ่า ใช่
น่าเหมือนไฟแม่อะ
แม่ว่านะอันนี้คือแม่จูนทายเองนะปุ่มเนี้ยอันนี้ไม่รู้ว่าชัวร์หรือเปล่าถ้าใช่ใครที่ดู EP นี้อยู่บอกแม่จูนนะข้างหน้าเป็นภาษาอังกฤษแต่อันนี้แม่จูนคาดว่าน่าจะเป็นภาษาเบลเนี่ยตัวเลขเนี่ยตุ่มๆเนี่ย1 2 3 4
มันก็มีสองข้าง
อ๋อไม่ใช่ว่ะ
มันเป็นตัวเลข
1วันก็ 1ตุ่ม2ก็2ตุ่ม
หนูก็งงแม่พูดอะไร
3 ก็3 ตุ่ม <laughs> อันนี้ถามความรู้สึกเลยเล่นมาเนี่ยตอนเล่นรู้สึกอะไร
ก็เพลินแล้วก็สนุกเวลานอนก็ชอบเอาขึ้นไปด้วย
เอามาเล่นตอนไหน เพราะว่า
จะได้หลับเร็วจะได้หลับ
อ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะเด็กๆแม่ไปหาข้อมูลมามันฝึกเรื่องสมาธิสั้นด้วยนะถ้าเป็นยุคแม่รู้ป่ะเอ้ยมีนะยุคแม่มี
ไม่อะไร
แม่ก็จะนำรูปประคำ กลมๆไปรู้จักรูปประคำป่ะ
อัน
แล้วมันก็ช่วยฝึกนับเลขด้วย
ยังไงอะคะ
สมมติแม่เลือกมาสองเลข
อ่ะ5กับ2
5 บวก 2แล้วก็กดไป5ดอทแล้วก็บวกกันก็ได้
สี่ 5 บวก 2เป็น4
กาเอ้ย
แม่รู้ไหมอันนี้มันดีด้วยนะอีกอย่างสมมติว่าเราไปเที่ยวแล้วคราวนี้เราจะไปปาร์ตี้กับเพื่อนแล้วเราไม่มีอะไรให้ใส่แล้วก็เอาวางไว้บนหัวแล้วก็เราก็เป็นเทวดาแล้วเราจะไปดำน้ำอยู่แล้วก็เอานี้คาบแล้วก็เอาไว้ข้างบน
ไม่ แม่มัน
โอ้เป็นสกูบ้าได้
ผิวน้ำแล้วก็หายใจได้
มันเรียกว่าอะไรคะ
Pop it
แล้วหนูเห็นมาจากไหนคะ
TikTok
แล้วพอได้ครั้งแรกรู้สึกไงคะ
สนุก
มันช่วยอะไรคะเกรซกูด
สมาธิ
แล้วมีสมาธิจริงไหม
จริงค่ะ เอาไม่เอาไม่ทำ
มันเล่นมันผ่อนคลายไหมคะ
ผ่อนคลาย
แล้วทำไมเล่นทีไรทะเลาะกันทุกทีเลยอะคะ
ไม่รู้
ของเก๊ของกูมีคนละกี่อันละคะ
ก็คนละหนึ่งอัน
เอาคุณมีหนึ่งอัน
หนึ่งอันเองเหรอ
แต่พวกพี่ออเขามีเยอะ
มันหายไปไหนหมดแล้ว
พี่อเอาไป
ช่วงนี้สกีอยู่ให้แหลก
พี่อเฉดกับออเกสแล้วพี่อก็เอาไปหมด
เทรดแปลว่าอะไรคะ
แลกกัน
อ๋อแล้วใครสอนพูดคำว่าเทรดคะ
พี่อ โอ๊ยเจ็บ
และ
และนี่ก็คือ pop it ของพวกเราเราจะรักษามันให้ดีมากเลยครับ
คือ Pop It และถ้าเกิดพี่ๆอยากให้หนูกับออก้าน้องๆรีวิวอะไรอีกพี่ๆก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเยอะๆนะคะให้เรารีวิวอะไรก็คอมเมนต์มาได้เหมือนกันนะคะแล้วก็พี่ๆอย่าลืมกด
ไล
ไล
ค์
ค์
กด
กดแชร์
แชร์
กด
กด
ซับ
subscribe
วันนี้ไปก่อนเลยนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
เฮ้ยเบื่อแล้ว
เหนื่อย
วิ่งไปดู ไม่เห็นหนุกเลย ไปแล้ว
แต่เอาไปด้วยนะ
เอ้ยเอาไปไหนอันนั้นน่ะ